อาตมานึกถึงพระสูตรสูตรหนึ่ง ที่ที่มีอยู่ในมัชฌิมนิกายอุปริปันธาตในพระสุตตันตปิฎก ในอนาถปิณฑิโกวาทสูตร คือท่านอนาถบิณฑิกะนี่พุทธศาสนิกชนคงรู้จักกันทุกคน ที่ใกล้วัดใกล้วาต้องรู้จักท่านนี้เพราะท่านเป็นอุบาสกที่สำคัญในสมัยพุทธกาล เป็นคหบดีเป็นผู้ที่มีเงินมากและมีศรัทธาในพระพุทธศาสนามาก ท่านทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสร้างวัดเชตวันขึ้น เพื่อให้พระพุทธเจ้าได้ประทับให้พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าได้มาพักพาอาศัย พระเชตวันหรือวัดเชตวันที่เรารู้จักกันนั้น ยังมีอยู่ในปัจจุบันนี้ เป็นวัดที่ท่านเศรษฐีผู้นี้สร้างไว้ วันหนึ่งท่านเศรษฐีเนี่ยก่อนที่ท่านจะถึงแก่กรรม ท่านป่วยหนัก ระหว่างที่ป่วยหนักเนี่ยท่านก็คิดถึงพระสองรูปด้วยกัน นอกจากพระพุทธเจ้า ท่านก็ให้คนใช้ของท่านเนี่ยไปนิมนต์พระสารีบุตรกับพระอานนท์ มาเยี่ยมบอกว่าท่านเศรษฐีป่วยหนักต้องการพบหน่อย พระอานนท์พระสารีบุตรเมื่อทราบว่าท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีป่วยหนัก ท่านก็มาเยี่ยม ระหว่างที่มาเยี่ยมท่านพระสารีบุตรท่านก็แสดงธรรม ธรรมะที่แสดงนั้นครับท่านก็แสดงถึงเรื่องอายตนะ อายตนะหกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งภายในภายนอก แล้วก็วิญญาณทั้งหกที่เกิดขึ้นจากอายตนะ แล้วก็แสดงทำให้ท่านเศรษฐีชื่นชม ปีติโสมนัสในธรรมะ เห็นว่าท่านเศรษฐีปีติโสมนัสในธรรมะแล้ว ท่านพระอานนท์กับสารีบุตรก็ ลากลับ ท่านคล้อยหลังกลับไปไม่นาน ท่านอนาถบิณฑิกะ ก็สิ้นใจ ที่เราเรียกกันว่าตาย พอท่านตายท่านก็ไปเกิดบนชั้นดุสิตทันที ด้วยโอปปาติกะปฏิสนธิ ในคืนนั้นหลังเที่ยงคืนท่านก็ลงมาเฝ้าพระพุทธเจ้า เป็นเทพบุตรงามแสงสว่างเชตวันที่สว่างไสว เข้ามาเฝ้าพระพุทธองค์ แล้วก็ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า เชตวันนี้เป็นประโยชน์เหลือเกิน เป็นที่พำนักอาศัยแก่พระสงฆ์ผู้แสวงบุญ โดยเฉพาะเป็นที่ประทับของพระธรรมราชาคือพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นธรรมราชาประทับอยู่ด้วย แล้วท่านก็กล่าวขึ้นว่าคนเราเนี่ยจะดีหรือบริสุทธิ์ได้เนี่ยด้วยธรรมะห้าอย่าง